ครับวันนี้ก็พาชมอีก หนึ่งหลังนะครับอ่าที่เราจะนำส่งลูกค้านะครับ อันนี้ก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับช่างมุงหลังคา เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แปะฝาเทียมเรียบร้อยนะครับกำลังจะเริ่มตีหน้าจั่วรอบนอกนะครับอ่าอันนี้ อันนี้ของลูกค้าสุโขทัยนะครับ อ่าอันนี้ เสาไม่เต็งแน่นๆเลยนี่หลังนี้ อ่าเต็งๆเลย ไอ้ถุน พวกลอดพวกเสนี่ทีๆเลยนะครับ พาชมรอบๆนะยังขึ้นชมข้างบนไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่มีบันไดเลยช่างยังปีนนั่งร้านกันอยู่เลยครับ นี่รอบๆขนาดเดิมไซส์เดิมนะครับหกคูณเจ็ดนู่นอีกหนึ่งหลังนะครับ พาชมหลังนี้ก่อนวันนี้ หลังคาเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวเหนียวซับ หรือเขียวประกายพฤกษ์นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ลูกค้าท่านใดยังไม่ได้สั่งจองรีบสั่งจองกันได้เลยนะครับช่วงนี้รอไม่นานนะครับอันนี้ รอไม่นานเดือนพฤษภาก็จะได้แล้ว ครับ นี่ ยังจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทส่งฟรีทั่วประเทศครับแถมฟรีแอร์หนึ่งตัวครับถ้าไม่เอาแอร์ก็เป็นส่วนลดไปได้นะครับ โอเคครับผม